ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคือเห็นว่าวันนี้อยู่ในแบบ Arena Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราจะมาเออสอนในแบบที่เขาเรียกว่าอัปเดตมาค่อนข้างนานแล้วนะ คือแบบเออเขาเรียกว่า World Leader Union หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็คือเป็นแบบที่คุณต้องเออผ่านด่านอะไรก็ได้ในโหมด Apocalypse นะ ก็คือด่านอะไรก็ได้แล้วก็ผ่านโหมด Apocalypse นะ โดยเงื่อนไขหลักของแบบนี้นะคือคุณสามารถวางได้เพียงแค่ Guardian เท่านั้นนะ คือไอ้พวกพวกตัวพวกตัวทองพวกนี้นะครับตัวตัวกรอบทองนะก็จะวางแค่ Guardian เท่านั้นนะก็ วิธีนี้นะผมก็เออเขาเรียกว่าบอกก่อนเลยนะว่าเราไม่สามารถผ่านด้วยตัวคนเดียวได้นะเพราะว่ามันบังคับนะฮะมันต้องใช้หลายคนนะไม่งั้นเออเราไม่ผ่านนะอย่างต่ำก็คือต้องเออสามคนขึ้นไปนะฮะก็ผมก็ได้ไปเขาเรียกว่า <laughs> เกณฑ์คนในดิสมานะก็ไปเขาเรียกว่าเรียกเรียกคนมาช่วยกันนะก็มากันประมาณสี่คนนะก็มาช่วยกันผ่านนะฮะก็สามารถผ่านได้ไปด้วยดีนะก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากเขาเรียกว่าอยากมาหาคนเล่นเหมือนกันนะก็แบบว่าอยากไม่ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าไม่สามารถหาคนมาเล่นแบบนี้ได้นะก็สามารถเออเข้าเซิร์ฟผมนะไปเออหาหาเพื่อนเล่นกันได้นะก็เออเซิร์ฟผมนะก็ทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะเป็นเซิร์ฟ Discord นะแล้วก็มีคลิปเออโปรโมทด้วยนะแล้วก็สอนวิธีใช้นิดหน่อยนะก็สามารถเข้าไปได้กันได้เลยนะโอเคช่างมันนะก็เริ่มเลือกเลือกขายของนะก็เซตที่ผมเอาไปในวันนั้นนะคือแต่ละคนนะฮะผมจะให้คนหนึ่งนะเอาเออเดลต้าไปนะคนหนึ่งเอาเออเนโกโลไปสองตัวนะสองคนเอาเนโกโลไปตัวละคนนะแล้วจากนั้นก็อีกคนหนึ่งนะก็คือให้เอาไฮยากะไปนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเซตที่ผมจะใช้นะในการผ่านนะฮะโอเคนะก็เดี๋ยวเราก็ตัดเข้าไปในคลิปกันเลยนะคลิปที่เออผมก็เรียกว่าเล่นกับเออคนในดิสนะโอเคนะก็ไปกันเลยนะฮะโอเคนะก็มาอยู่ตรงเก้าอี้กันนะฮะก็มากันสี่คนนะก็กว่าเขาเรียกว่าจะกว่าจะมากันได้นะก็ค่อนข้างนานเลยนะเพราะว่าเออผมไม่มีประสบการณ์ในการเออเขาเรียกว่าดูแลดูแลคนที่มาด้วยนะก็ <laughs> ไม่มีประสบการณ์เล่นกันหลายคนนะก็เลยเขาเรียกว่านำทีมไม่ค่อยเก่งนะกว่าจะเจอกว่าจะเล่นกันได้ก็นานเลยฮะโอเคนะวันนี้เราอยู่ในด่านเออ Apocalypse นะฮะโหมดเอ้ยด่าน Alpha Road โหมด Apocalypse นะฮะส่วนโหมดก็เป็น Standard นะฮะก็เมาแล้วนะโอเคนะก็โหลดมานะฮะโอเคนะก็เข้ามาสู่ใน map นะก็ตอนแรกก็จะงงๆหน่อยนะเพราะว่าเออก็เรียกว่ายังไม่มีใครนำทีมนะโอเคนะก็ผมก็เออจะเริ่มก็เรียกว่าเรียกให้ทุกคนเออมาวางตัวกันนะฮะก็ตอนแรกนะผมก็จะพิมพ์มาให้เออเอาฮายากะมาวางตรงสี่แยกนะฮะโอเคนะก็โอเคนะก็มาวางตรงนี้ให้เอาเอาฮายากะตัวยิงน้ำแข็งนะมาวางอย่างนี้นะฮะแล้วจากนั้นผมก็จะเออเรียกว่าวางเนโกโลนะฮะก็นี่ฮะก็มาวางเนโกโลตรงนี้นะฮะแล้วจากนั้นผมก็เออมาเรียกมาเรียกให้เออวางเนโกโลนะฮะ โอเคนะก็ค่อนข้างพิมพ์ช้าหน่อยนะมันเขาเรียกว่ามือรัวๆนะโอเคนะก็ เนี่ยมาให้มาวางตรงข้างหลังฮายากะอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนผมก็ไปวางตรงเออเขาเรียกว่าทางโค้งนู้นนะฮะและจากนั้นก็ เดลต้านะฮะก็ให้เออวางเดลต้าแถวๆหัวโค้งตรงนี้นะฮะ ก็ ค่อยๆพิมพ์นั้นเนี่ยแล้วก็วางเดลต้าตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็วางกันแบบเรียบร้อยนะฮะก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าทุลักทุเลนิดนึงนะโอเคนะก็ผมเป็นคนพิมพ์ช้านะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับเขาเรียกว่า ตานี้นะโอเคนะก็สิ่งที่เราต้องทำนะคือเออให้ทุกคนนะฮะเอาตังยัดเออยัดเขาเรียกว่า guardian ตัวเองเลยนะวิธียัดคืออะไรนะคือตรงขวาล่างนะฮะของ guardian มันจะเออมีให้กดอัปเกรดนะฮะก็หลายๆคนจะไม่รู้นะก็คือเราสามารถเอาตังเอาตังในการอัพตัวปกติเนี่ยไปยัดตังตรงนู้นได้นะเราก็จะสามารถอัปเกรดได้นะก็ถ้าเกิดคุณมีตังก็ยัดลงไปเลยนะให้ยัดเนี่ยให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็มากที่สุดนะฮะก็แล้วเราก็จะชนะนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็เอาจริงเรามาสามคนก็ได้นะแต่ว่าเอออันนี้ <laughs> อันนี้มันอันนี้เรามากันสี่คนนะก็แล้วแต่คุณนะก็ถ้าเกิดเออ มากันสี่คนมากันสามคนเนี่ยคุณเอาเออ เอาเดลต้าออกก็ได้นะหรือว่าจะเออวางนิโกโลแค่ตัวเดียวก็ได้นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เขาเรียกว่าจะตัดภาพไปตอนเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัดภาพนะก็เร่งไปเรื่อยๆเลยนะฮะก็เป็นงี้นะก็ถ้าเกิดมีตังก็เอาตังยัดไปแค่นี้แหละฮะก็ไปกันเรื่อยๆเลยนะฮะก็การเดียนไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเออเราวางตัวปกติตอนนี้นะคือ fail เลยนะคือแบบก็คือไม่ได้ badge แล้วนะก็ต้องเขาเรียกว่าทุกทุกคนนะก็ต้องเออวางแค่เอาเอาแค่ตัว guardian มาตัวเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมือลั่นไปกดวางตัวปกตินะคือแล้วก็ไปกันเลยนะก็ไปเรื่อยๆนะฮะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะว่าเออคนคนแทบทุกคนนะในในเขาเรียกว่าในทีมนี้นะควรจะมีสักคนหนึ่งหรือสองคนหรือหรือทั้งหมดเลยก็ดีนะก็ ต้องมีเออเขาเรียกว่า perk Guardian Effort ด้วยนะคือเป็น perk เออเป็น perk โล่นะก็คือเป็นโล่ติดปีกนะต้องเป็นเลเวลหกสิบห้าถึงจะซื้อได้นะก็จะเป็น perk ที่ทำให้ guardian เวล up ไวขึ้นนะก็จะเออดีมากๆนะสำหรับเออแนวหน้านะก็คือพวกคนที่วางนิโกโลกับฮายากะเนี่ยควรจะมี perk นั้นนะแต่ว่าแต่ว่าไม่ต้องมีก็ได้นะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดมีมันก็จะเขาเรียกว่าเสี่ยงน้อยกว่าเสี่ยงตายน้อยกว่านะก็ ก็โอเคนะก็มาบอกแค่นี้นะก็คือควรจะมี perk Guardian Effort ด้วยนะถ้าเกิดใครไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ก็สามารถเออไปดูคลิปที่ผมเออเขาเรียกว่าแปลเขาเรียกว่า perk ทุกอันเป็นภาษาไทยได้นะโอเคนะก็ขายของอีกแล้วนะโอเคไปกันเลยนะก็ไม่มีอะไรมากก็เรารอให้มันตีไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะ ก็ตอนนี้ก็จะ wave เออสี่สิบแล้วนะ ก็รอมันไปเรื่อยๆนะ ก็เกมปกติมันก็จะ slow life หน่อยๆนะ คือกว่าบอสมันจะตายนะ ก็ ก็มาพูดเผื่อเขาเรียกว่าเผื่อคลิปมันสั้นไปนะเผื่อคลิปมันเงียบไปนะโอเคนะก็ตอนนี้บอสก็กำลังเรียกว่าโดนแกงแบงรัวๆนะ ก็ยังไม่ถึงมือเดลต้าก็ตายก่อนแล้วนะ ก็บอสตัวนี้แตกไปเรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวที่สองนะก็เดินมาแล้วก็ <laughs> โดนในโลกข่วนนะฮะก็เรียบร้อยแตกไปนะก็ประมาณนี้นะก็เขาเรียกว่า easy มากๆเลยนะสำหรับสำหรับงานนี้นะก็หลัง wave หกสิบไปมันก็จะเออเขาเรียกว่าเสี่ยงตายหน่อยๆนะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังเออยังปกติดีอยู่นะแล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นกันเรียกว่า <laughs> เป็นคลิปถือว่าเป็นคลิป เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงเออเสียงขวดแล้วกันนะโอเคนะก็ไปกันเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็ wave หกสิบแล้วนะผมก็เออได้ไปบอกคนที่ให้วางวางเดลต้านะให้เตรียมกด skill นะก็คือ รอให้บอสมันเลือดต่ำกว่า สามหมื่น ก่อนนะแล้วจากนั้นก็ ให้เดลต้ากด skill นะก็ skill ของเขาจะเสกตัวที่เลือดต่ำกว่า สามหมื่น หายไปในทันทีนะก็ รอนะฮะแล้วจากนั้นก็ตู้มหายไปเลยนะฮะก็เรียบร้อยนะก็ <laughs> magic นะฮะก็เป็น <laughs> เวทมนต์นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะแล้วต่อไปนี้มันก็จะเออเสี่ยงตายหน่อยนะเพราะมันวิ่งเร็วมากนะแต่ว่า เขาเรียกว่าทั้งไฮยากะแล้วก็ skill ข่วนของเนโกโรก็ค่อนข้างจะกันได้ดีพอสมควรนะแล้วก็มีตัวชนด้วยนะส่วนเดลต้าก็เออ เขาเรียกว่า ชาร์จ damage เตรียมกันไว้แล้วนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็ควรจะผ่านนะโอเคแล้วก็ตัดภาพไปเลยนะฮะ โอเคนะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เออเขาเรียกว่าสารคดีบอสสู้ชีวิตนะฮะก็คือเออฮายากะมันเก่งเกินไปนะฮะแล้วมันเออพัดบอสจนเออ <laughs> บอสมันไม่ได้เดินนะก็แล้วมันก็ไม่เข้าวง damage หลักเราสักทีนะมันก็เลยไม่ตายสักทีนะก็ มันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้นะเกิดคุณใช้ฮายากะนะฮะก็คือมันจะเออมันจะพัดเกินไปนะ <laughs> คือคือมันพัดแบบเนี่ยบอสมันชนประตูบ้านรัวๆเลยนะไม่ได้เดินมาเลยนะฮะก็ มัน โอ พี มากนะก็มันก็ต้องเสียเวลาตรงนี้นะก็คุณต้องรอประมาณเออชาติเศษนะถึงจะเออ สามารถ บอสมันถึงจะตายได้นะเพราะว่าฮายากะคนเธอก็ตีเบาเหลือเกินนะก็ ระหว่างนี้ให้กดข้ามเว็บไปเลยก็ได้นะแต่ว่าเออผมไม่กดข้ามนะมันก็จะเออ slow life อย่างนี้นะก็เนี่ยกว่าจะตายนะโอเคแล้วก็เป็นสารคดีบอสสู้ชีวิตนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะก็ถ้าเกิดมันไม่มีตัวสแปมมีแต่บอสเดินออกมาเนี่ยมันโดนพัดรัวแน่นอนนะโอเคไปกันเลยนะฮะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะสมมติเออเผื่อใครบางคนสงสัยนะว่าทำไมฮายากะมันไม่ใช่สีฟ้าแต่มันกลายเป็นสีม่วงนะคือเออมันเป็น skin นะฮะ skin ของฮายากะนะก็วิธีที่จะได้คุณต้องเออผ่าน อีเวนต์หน้าหนาว หรือคริสต์มาสนะของเออเขาเรียกว่า Arena Tower Defense ก่อนนะที่จัดเมื่อเออ ก่อนปีนี้นะก่อนต้นปีนี้นะก็จัดเมื่อปีที่แล้วนะก็ต้องผ่านก่อนนะซึ่งตอนนี้คุณเอาไม่ได้แล้วนะคือคุณต้อง ผ่านอีเวนต์นั้นในปีที่แล้วถึงจะสามารถเออได้ skin ของฮายากะได้นะโอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคนะก็สารคดีคนสู้ชีวิต สองจุดศูนย์ นะไม่ตายอีกทีนะก็เออ <laughs> บอสบอสก็เรียกว่ามันติดอยู่อย่างนี้นะก็ฮายากะพัดรัวเลยนะก็พัดโอเคเรียบร้อยตายสักทีนะโอเคแล้วก็ <laughs> ไปซะไปนะก็ <laughs> ก็เรียกว่า เขาเรียกว่ามันแบบเพลียกับบอสมากเลยนะตอนที่เล่นนะคือแบบว่าบอสไม่ตายสักทีนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะฮะอ๋อแล้วก็เกือบลืมนะก็คือเออถ้าเกิดคุณเอออัปเกรดยัดตังยัดตังตัวที่คุณอัพเนี่ยเขาเรียกว่ามาเป็นเลเวลสิบห้าแล้วนะของคุณนะเวลสิบห้าแล้วให้คุณเออส่งตังไปให้เพื่อนที่มันยังที่เออยังอัพตัวไม่เสร็จนะคือต้องยังยัดตังไม่เสร็จนะก็อันนี้สมมุติเออคนที่เป็นป๊อปแคทนะแต่งตัวเป็นป๊อปแคทยังเขาเรียกว่ายังได้ตังค์ไม่ครบนะผมก็เลยเออยัดตังไปรัวๆนะก็แล้วจากนั้นก็ผมก็ไปยัดเออเขาเรียกว่า ยัดคนที่เออ วางเดลต้านะฮะก็ไปยัดยัดกันนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ส่วนเสียงเหล็กนะที่หากใครสงสัยว่าทำไมเออมันมีเสียงแบบว่าป๊อแปะป๊อแปะนะฮะก็คือเออ เนโกโรมันตีตัวเหล็กไม่เข้านะมันก็เลยเออจะเป็นเสียงข่วนหรือว่าป๊อแปะป๊อแปะหน่อยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะฮะส่วนถามว่าวิธีให้ตังค์คนอื่นคือยังไงนะก็คือคนเอออยู่ขวาล่างนะฮะตรงข้างบนปุ่มฟันเฟืองนี่เป็นปุ่มตั้งค่านะฮะจะมีเออรูปตังอยู่นะคุณสามารถกดแล้วก็ เขาเรียกว่ากดเขาเรียกว่าสีเขียวใต้ชื่อของคนที่คุณอยากจะให้ตังค์ได้นะกดไปรัวๆเลยนะมันก็จะให้ตังค์เข้าไปนะโอเคนะว่าเป็นประมาณนี้นะฮะก็ตอนนี้ทุกคนก็เออเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าได้เขาเรียกว่า เวลสิบห้ากันหมดแล้วนะแล้วจากนั้นตอน wave เจ็ดสิบเจ็ดนะผมก็บอกให้คนที่วางเดลต้านะกด skill เออสละเลือดฐานสิบนะฮะเพื่อที่จะเออแลกกับ damage ชาร์จเร็วขึ้นคูณสามนะเพื่อที่จะกันบอสนะผมก็บอกเข้าไปนะก็ เลือดก็หายไปสิบนะดูจากบนนะก็มันเร็วเกินผมพากไม่ทันนะโอเคนะก็สารคดีบอสสู้ชีวิตนะครับโอเคไปกันเลยนะฮะ โอเคนะตอนนี้ก็เป็น wave แปดสิบแล้วผมก็เออบอกให้คนที่เขาเรียกว่าเล่นเดลต้าเตรียมกด skill สองนะคือเศษตัวเลือดที่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ให้หายไปนะก็อันนี้บอสบอสตัวบอสตัวแรกก็ตายแล้วนะโอเคนะก็บอสตัวที่สองมานะก็เตรียมกด skill นะก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะจริงๆเดลต้านะก็คือไม่ต้องกด skill เดลต้าก็ได้นะมันได้อยู่แล้วนะโอเคไปเรียบร้อยนะบอสแตกนะก็ เรียบร้อยนะก็ผ่านเรียบร้อยสำหรับเออเขาเรียกว่า challenge นี้นะคือผ่าน Apocalypse โดยใช้แค่ Guardian เท่านั้นนะในด่านอะไรก็ได้นะก็อันนี้เราเล่นเป็น Alpha Road นะก็เป็นวานี้นะก็ชนะชิวๆนะ แล้วก็ได้แบชมานะซึ่งเออดูไม่ทันนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับเออคลิปนี้นะก็ <laughs> ผ่านเรียบร้อยแบบ จี จี นะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็เออกลับไปสู่ล็อบบี้กันเลยนะก็ใช้เวลาผ่านตั้งเออสามสิบสี่นาทีค่อนข้างยาวเลยนะโอเคไปกันเลยนะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปของเราในวันนี้นะก็เขาเรียกว่าค่อนข้างจะเออ easy พอสมควรนะเพราะไปกันสี่คนนะซึ่งเอาจริงๆคุณไปแค่สามก็ได้นะแล้วแต่นะก็ ถ้าเกิดสี่คนมันจะสบายกว่านะฮะก็สามารถใช้ใช้ใช้เขาเรียกเซตตามนี้ได้เลยนะหรือว่าเออคุณจะไปใช้เซตอื่นก็ได้นะแต่ว่าเราใช้เซตนี้เรามาสอนเซตนี้นะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้ ก็อีกครั้งนะก็ถ้าเกิดใครเอออยากเรียกว่าอยากทำแบบนี้นะแต่ว่าเออไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนะก็เออสามารถเข้ามาใน Discord ของผมได้นะก็จะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนะก็ ผมมีคลิปโปรโมท Discord ด้วยนะก็สามารถไปดูกันได้นะผมจะสอนใช้ก็เรียกว่าสอนใช้ Discord แบบว่าพื้นฐานชั่วคราวนิดนึงนะไม่ใช่ไม่ใช่ชั่วคราวนะก็เป็นแบบพื้นฐานจัดๆเลยนะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็ ถ้าเกิดเขาเรียกว่าอยากเล่นอยากเล่นก็เข้าไปได้หรือว่าจะไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้หาคนเล่นในแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะหาคนเล่นแบบว่าหาคนเล่นเขาเรียกว่า แบบอื่นก็มีนะหรือว่าเออจะเขาเรียกว่าเล่นเขาเรียกว่าเล่นอย่างเล่นโหมดอื่นก็มีนะคือแบบว่าโหมดอื่นที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่วางแต่ Guardian นะก็สามารถเออไปหาคนเล่นกันได้นะโอเคนะก็คลิปนี้มาทางเขาเรียกว่านั่งสอนนะขายของนะโอเคนะก็เป็นวันนี้สำหรับเออ คลิปของเราในวันนี้นะโอเคแล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะก็กดไลค์ subscribe และคอมเมนต์นะเพื่อเป็นในการคลิปต่อต่อไปด้วยนะโอเคลิ้นพันกันแล้วนะโอเคแล้วก็แรปแรปแบบไม่ perfect สักทีนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะก็ประมาณนี้นะโอเคโดดบันไดนะโอเคไปกัน